มือนคนจะมารอกันแล้ว
ไม่น่า
เอ้าไปได้แล้วเหรอ
แต่คุณปีเตอร์รีบไปก่อนเดี๋ยวเราไปเจอที่นู่น
โอ้
ปีเตอร์
สวัสดีครับ
เคารพรูปปั้นเลย
สวัสดีครับมิสที
รีบไปทำความเคารพแล้วก็รีบไปได้แล้ว
เอาผมทำความเคารพเหรอครับ
เธอซื้อลูกแก้วหรือยัง
ไม่มาใกล้ก่อนนั้นใกล้ก่อนใกล้รูปปั้นก่อน
อ๋อคิดว่าไปกันมิสที
ไปสิ
ต
เดี๋ยวไปใกล้
ใกล้ๆเหรอครับโอเค
ใกล้อีก
ครับทำความเคารพ
ทำความเคารพรีบเข้าไปเลยนะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะแล้วมันต้องยังไงกันนะ
โอเคทำความเคารพฟืบวิวว้าว
สวัสดี
โอ้โอ้ว้าว น้ำพุอะไรโอ้โหน้ำพุใหญ่กว่าที่ฮอกวอตส์อีก
แค่น้ำพุเดียวๆนี่ก็น่าจะใหญ่กว่าร้านหน้าถุงแล้ว
นั่นนะสิเดี๋ยวขอดูสิ โอ้ แล้วน้ำน่าจะลึกด้วยนะเนี่ย โอ้ เอ้ยไม่ลึกนี่แต่ว่ามันดูกว้างกว้างนะกว้างมากๆเลย
ตกปลาได้ไหม
เอ๊ะมันจะมีปลาให้นายตกเหรอ ฉันว่าคงไม่มีอะไรอยู่ในนั้นหรอกมั้ง หรือว่าเราอาจจะต้องโยนเหรียญซิเกิล อุ้ย คงไม่เหมาะนะมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คิดว่าคง ถ้าทำแบบนั้นเราน่าจะเฮ้ย นายจะทำอะไรอะ
ไม่มีตังค์แล้ว
อ้าวจบ